โอ้แน่นหนาดีค่ะ แค่นี้เนาะมีอะไรแขวนมาไหมไม่มี อันนี้นะคะฝนไป F หน่อมานะคะ จะเอามาขยาย ที่สวน ขอดูหน่อก่อน นี่นะคะ หน่อที่หนึ่ง นี้หน่อที่สองนะคะ หน่อไซส์นี้เล็กมากนะคะ อันนี้เป็นหน่อของ ยิมโนโบตั๋นนะคะ เป็นโคลนใหม่ที่เพิ่งออกตลาดนะ นี่นะคะ ได้มา3หน่อ หน่อแรกนะคะ หน่อนี้นะ ก็ ไซส์นี้สามารถชำหน่อได้นะคะ แต่ว่าฝนก็จะไม่ชำนะ ก็จะ graft หมดเลยทั้ง3หน่อนะคะ เดี๋ยวเราไป graft ยิมโนโบตั๋นกันค่ะ แล้วเราจะมาเริ่ม graft กันเลยนะคะ graft หน่อยิมโนโบตั๋นค่ะ ก็เหมือนทุกครั้งนะคะ โอ้ท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ค่ะ ถ้าเราเลือกท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ๆนะคะ ในการ graft นะคะ ก็จะทำให้ หน่อที่เรานำมา graft นะคะ เขาจะโตไวค่ะ เทคนิคนะคะในการปาดหน่อยิมโนนะคะ ที่เวลาเราจะ graft เนี่ย เราควรจะปาด ให้เกือบถึงครึ่งหัวนะคะ รากยอดเขาจะเดินได้เร็ว ติดง่ายแล้วก็ยอดเดินได้เร็วกว่า ปาดแค่ช่วงตูดเขานิดเดียวนะคะ ปาดสักประมาณนี้นะคะนะเห็นไหม ปาดสักประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ เกือบครึ่งหัวเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ครึ่งหัวนะคะ เอาแค่เกือบ นี่นะคะ ปาดอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ วางลงไปให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันเลยนะคะ ฝนจะใช้เทปอีกเส้นหนึ่งนะคะ พันทับตรงช่วงนี้ไว้เพราะว่า บางทีเนี่ยเทปเขาจะชอบ ลอกออกอะค่ะ มันล่อนออก เราก็ต้องล็อกไว้สักหน่อย เพื่อความชัวร์ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาดีดออกหัวมันจะไม่ติดนะคะ หรืออาจจะติดแค่ บางส่วนเงี้ยค่ะ ติดแค่ครึ่งหัวหรือติด แบบ ไม่ดีอะเราก็เลย เพื่อความชัวร์ค่ะทำอย่างนี้ดีกว่า นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการกราฟหน่อยิมโนโบตั๋นนะคะ หลังจากนี้อีกประมาณ 10 วันนะคะ ฝนถึงจะเริ่มเอาสกอตเทปออกนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามแคคตัสสวนอุ่นดินสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ